Farmer Love Seed ชาวนารักเมล็ดพันธุ์
คุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงอาชีพชาวนาคนยุคใหม่ก็จะมองว่างานนี้เป็นงานที่ทำงานหนักได้รายได้น้อยและที่สำคัญไม่เท่ครับ นั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำว่าคนสมัยใหม่นั้นเมินอาชีพนี้แต่จริงๆแล้วสาเหตุหลักนั้นเกิดจากอะไรสาเหตุหลักเกิดจากการที่คนยุคใหม่เหล่านี้ครับไม่เข้าใจและขาดความรู้ขาดทักษะในเรื่องของการทำการเกษตรสมัยใหม่ครับ การทำการเกษตรแบบดั้งเดิมหรือสมัยก่อนนั้นจะต้องใช้ต้นทุนในการผลิตที่มากแต่ได้ผลลัพธ์ที่น้อย ดังนั้นครับเพื่อการพัฒนาสู่การเป็นชาวนามืออาชีพจึงเกิดโครงการดีๆขึ้นที่ชื่อว่าเบลีย เราจะมาพูดคุยถามความคิดเห็นจากทีมผู้เข้าแข่งขันของจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับพวกเขาเหล่านี้เป็นผู้ชนะในโครงการ Farmer Love Safety โครงการที่ให้ความรู้ความเข้าใจกับเกษตรกรเกี่ยวกับในเรื่องของการใช้สารกำจัดศัตรูพืชอย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพหลังจากวันนี้ผ่านมาแล้วสองปีพวกเขาได้อะไรบ้างไปฟังกันเลยครับ
ถ้าพูดถึง Farmer Love Safety ก็คือหลักๆเขาคือจะสอนวิธีการการใช้สารเคมีต่างๆ รวมถึงการใช้สารที่เกี่ยวกับในในแปลงนาเราเนี่ยอย่างปลอดภัย ก็ ถามว่าเรียนอะไรบ้าง ก็จะมีวิชาวิธีการการใช้ก็คือการวิธีการฉีดพ่น การเลือกหัวฉีด การเลือกเครื่องพ่นนะครับ แล้ววิธีการจัดการก่อนลงแปลงนานะครับ วิธีการเลือกใช้สารที่ถูกต้องแล้วไม่ไม่ว่าจะเป็นสารกำจัดวัชพืช สารกำจัดศัตรูพืช หรือแม้กระทั่งการการดื้อยาของของศัตรูพืชทั้งหลาย แล้วก็เรื่องของกลุ่มกลุ่มสารเคมีที่เราจะเลือกใช้ บางทีมันดื้อกลุ่มหนึ่งเราก็ต้องเปลี่ยนไปอีกกลุ่มหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับ จริงๆบางอย่างเนี่ยเราเราไม่เราไม่รู้บางอย่างเรารู้ แต่ว่า ถามว่ามันให้อะไรเราบ้าง อย่างน้อยคือเรามาใช้ในแปลงนาเรา จากการที่ที่เราเคยใช้แล้วมันไม่ได้ผล นะครับ หรือว่ามันมันอันตรายนะครับ แต่บางครั้งเราเราก็มาใช้ไม่หมด เพราะบางครั้งเรา อย่างเช่นการการ ป้องกันตัวเนี่ย ถ้าเราป้องกันมากเกินไปเหมือนกับว่าเราป้องกันสารเคมี แต่เราลืมไปว่าเราอยู่กลางแดด สมมุติเราปิดปากแน่นสารเคมีไม่เข้า แต่เราหายใจไม่ออก อย่างเงี้ย คือมันอาจจะต้องมีการพัฒนากระบวนการต่อไป นะครับ ว่าจะทำไงให้เราหายใจออก แล้วมันป้องกันสารเคมีได้ด้วย แล้วก็ ถามมาช่วยอะไร อย่างน้อยคือมันมันทำให้เราได้ใช้สารเคมีอย่างมีประสิทธิภาพ แล้วก็มันก็พ่วงไปถึงว่าต้นทุนเราก็จะต่ำลงด้วย บางอย่างเนี่ยนะเราเราเราเรียนรู้กันกันในแค่ในพื้นที่ บางอย่างเนี่ยเราไม่สามารถหาข้อมูลได้เลย แต่ตอนนี้คือในโครงการเนี่ยมันทำให้เราเจอนักวิชาการ บางครั้งเรามีปัญหาเราเราคุยกับนักวิชาการโดยตรง มันมันจะได้อะไรที่ที่มากกว่าที่เรารู้ เพราะว่าจริงๆคือถามว่านักวิชาการ เก่งไหม เขาก็อาจจะเก่งในเรื่องวิชาการ แต่ไอเราเนี่ยต้องเอาสิ่งนั้นมาปรับใช้ แต่ถ้าเราคิดไปเองตามที่เราที่เราเคยใช้อยู่ปกติเนี่ยมันเหมือนเราคิดไปเอง เราใช้ไปบางทีได้ผลมั่งไม่ได้ผลมั่งเราก็ไม่รู้สาเหตุ แต่อย่างนี้เรารู้สาเหตุเพราะเราเราได้นักวิชาการเข้ามาช่วย เรามีประสบการณ์จากจากในทีมงานเราเนี่ย หลายหลายทาง เพราะว่าบางคนเนี่ยเชี่ยวชาญสารเคมีมาก นะครับ อย่างตัวผมเองเนี่ยผมไม่ค่อยเชี่ยวชาญเลยสารเคมี เพราะว่าส่วนใหญ่ผมจะใช้สารชีวภาพเป็นหลัก อ่าแล้วก็จะมีกลุ่มของ อ่าของบางคนที่อยู่ในสมาชิกเขาทำเมล็ดพันธุ์เขาก็จะมีเทคนิคการทำอีกรูปแบบหนึ่งทีเนี้ยเราเราใช้วิธีการคือเรา เราร่วมกันเอาองค์ความรู้มาร่วมกัน แล้วจากที่เราไปได้ไป ไปรับการอบรมมานะครับแล้วมาประยุกต์ใช้สิ่งที่ที่คิดว่ามันเป็นจุดเด่นเลยก็คือคือเราเอามาใช้นะครับผมว่าน่าจะอยู่ที่ว่า เราเอามาใช้จริงแล้วมันเห็นผลมากกว่า ว่าเราต้องถ่ายทอดความรู้ให้ให้เกษตรกรในพื้นที่ แล้วก็นอกจากนั้นคือที่เนี่ยถูกตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ จะเรียกว่าเป็นศูนย์เรียนรู้ประจำจังหวัดเลยนะครับก็จะมีคนมาเรียนรู้ที่นี่เยอะ แล้วก็องค์ความรู้ที่เราได้มาก็พยายามให้ให้ออกไป เพื่อเพื่อที่ให้อะไรนะองค์ความรู้เนี่ยมันกระจายออกไปเยอะๆ
ผมก็ได้ความรู้จากเขาไปก็เกี่ยวกับ เรื่องการใช้สารเคมี ช่วงนั้นนะการการใช้สารเคมีให้ถูกต้องแล้วก็ปลอดภัยที่เช่น ถ้าเราจะใช้สารเคมีตัวไหน เราก็ต้องดูก่อนว่าสารเคมีตัวนี้มันใช้ประโยชน์กับ อะไรบ้าง แล้วก็ดูเรื่อง พิษร้ายแรงของเขาว่าเป็นส่วนที่รุนแรงหรือส่วนกลางส่วนน้อยที่สุด นะครับผมก็เอาตัวนี้ ไปใช้แล้วก็ไปบอกพี่น้องเกษตรกรให้ใช้ให้ถูกต้อง ให้ตรงกับเวลาของพืช ตรงตามอัตราส่วนของเคมีที่ใช้ผมว่ามีประโยชน์มากไอโครงการตัวนี้ ในเมื่อมีหน่วยงานเข้ามาช่วยหรือบริษัทเข้ามาช่วยแนะนำพี่น้องเกษตรกรเนี่ยถ้าพี่น้องเกษตรกรที่สนใจเนี่ยผมว่าเขาได้ประโยชน์มากๆดีมากเลย นะครับ
และเราจะมาพูดคุยกับอีกหนึ่งท่านครับที่เคยเข้าร่วมภารกิจ Farmer Love Soil โครงการที่ให้ความรู้ความเข้าใจกับเกษตรกรเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ดิน ไปฟังกันเลยครับ
ก็มีสอนหลายอย่างเกี่ยวกับเรื่อง การ ตรวจดิน ว่าดินเราเป็นยังไง มีค่า พี เอช มีธาตุอาหารอย่างไรจะต้องปรับปรุงยังไง แล้วก็สอนเกี่ยวกับ การ ใช้จุลินทรีย์ชีวภาพในการมา ย่อยสลายฟางข้าวให้สิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ให้กลับมาเป็นประโยชน์ในการเป็นปุ๋ยลดจะลดการใช้ปุ๋ย แล้วก็ ใช้สารอินทรีย์ชีวพันธุ์ ในการลดต้นทุนในการลดสารเคมี มันก็เห็นผลเรื่อง สภาพดิน เพราะว่าเราส่วนใหญ่แล้วเราทำกันไม่ค่อยหยุดเลย แล้วก็ในเรื่องการ ปรับปรุงบำรุงดิน การหมักฟางอะไรเนี้ย ได้ใช้มากหน่อย คือมันก็เห็นผลเรื่อง สภาพดิน เพราะว่าเราส่วนใหญ่แล้วเราทำกันไม่ค่อยหยุดเลย มันทำให้ เกิดอย่างที่ว่ามีโรค เชื้อราอะไรเรื่องความสมบูรณ์ของดิน แล้วใช้ก็ดินก็ดีขึ้น ปุ๋ยก็ตอบสนองปุ๋ยดีขึ้น
คุณผู้ชมครับ ถ้าพูดถึงการแข่งขันนั่นหมายความว่าจะต้องมี สอง ทีมครับ และอีกหนึ่งทีมที่เข้าร่วมภารกิจ Farmer Love Safety นั่นก็เป็นทีมจากจังหวัดสุพรรณบุรีครับ เราจะมาพูดคุยกับเขากันว่า สอง ปีที่ผ่านมานี้ เขาได้ใช้ความรู้ไปพัฒนาและเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาอะไรกันบ้าง ไปฟังกันเลยครับ
เรื่องด้านเคมีเมื่อก่อนไม่ไม่รู้จักว่าการค้ากับกับชื่อสามัญนะนึกว่าเหมือนกัน <laughs> ผมก็ซื้อ ซื้อยาแพงๆผมรู้ทีหลังว่าคือชื่อสามัญกับการค้าเนี่ยมันคนละคนละอย่างผมก็เอาอย่างยี่ห้อดีๆราคาแพงๆเพราะสุดท้ายทีหลังว่าอายาถูกกับกับยาแพงๆก็ไอ้ชื่อ
ครับ
ถ้ามันบาง
สามัญนะ
บางครั้งก็เป็นตัวเดียวกันแต่โดยที่เราไม่รู้
ครับ
เนี่ย
เขาก็มาให้ความรู้เรา
ให้ความรู้ว่าบางครั้งที่การค้าเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันแต่ว่าชื่อต้ามันอะไรมันจะตรงกัน
ครับครับครับ
อ่าตัวเหมือนตัวยาเดียวกัน
ใช่ตัวยาเดียวกัน
ครับ
ถ้าตามที่ได้รู้มาคือการพอได้เรามีความรู้ทางด้านการใช้ยาเราจะรู้ว่ายาตัวไหน เราจะใช้น้อยใช้มาก เราได้มีความระมัดระวังสูง
ครับ
และการใช้ถ้าเกิดเราไม่มีความรู้บางคนใส่ยาเยอะมากเลย
ครับ
ฉีดเกิดสมมติยาหนึ่งขวด
ครับ
บางครั้งอาจจะใช้ได้ประมาณสักสิบไร่นะสมมติเราทำนาแต่แต่ถ้าเราไม่มีความรู้นะอาจจะใช้ทีสิบไร่ได้สองครั้งแต่ถ้าเรามาอ่านในฉลากเลย
ครับ ครับ ครับ
มันจะใช้ได้ถึงสามสี่ครั้ง
อืม
เป็นอย่างน้อย
ครับ
ไอ้ไอ้การใช้ยามันก็มีประโยชน์หลายอย่างถ้าเราเราใช้เป็นเราก็ทำให้ ชีวิตประจำวันเราดีถ้าเกิดเราใช้ไม่ถูกใช้มากเกินอัตราเนี่ยมันก็เป็นอันตรายต่อสุขภาพเรา
และอีกหนึ่งทีมครับจากจังหวัดสุพรรณบุรีที่เข้าร่วมภารกิจ Farmer Love Soil โครงการที่ให้ความรู้ความเข้าใจกับเกษตรกรเกี่ยวกับเรื่องของการอนุรักษ์ดิน เราจะมาพูดคุยกับเขากันครับ ว่าเขาใช้ความรู้ที่ได้นั้นไปใช้อย่างไรบ้าง
ก็คือซ่อนเรื่องการดูดิน การเก็บดินและวิเคราะห์ดินนะครับ ก็คือให้ เกษตรกรในกลุ่มได้รู้ว่าดินชนิดนี้มีคุณค่าอาหารอะไรบ้าง เพื่อวิเคราะห์ในการปลูกที่ที่เราทำเรื่องข้าวใช่ไหมการปลูกข้าว เราก็ได้วิเคราะห์ว่ามีธาตุอาหารอะไรบ้าง เราได้เติมไปตามที่ดินขาดครับ ก็มีประโยชน์กับการที่เราได้ลดต้นทุน เพราะเมื่อดินเรา มีธาตุอาหารบางตัวอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องใส่ปุ๋ยชนิดนั้นลงไป อาจจะใส่ไปน้อย ก็ได้ลดเรื่องต้นทุนการผลิตครับ ก็ใช้ก็ใช้อยู่จนทุกวันเนี่ยเพราะว่า คือมันเป็นปัญหาของเกษตรกรปัจจุบันนี้คือเรื่องราคาข้าวถูกใช่ป่ะเราก็ต้องลดอยู่แล้ว ต้องลดให้ได้ ไม่ลดก็ต้องลด ก็คือพอดีในเข้าทางเราก็ไปใช้กับชีวิตของเรา ก็คือเราเอาดินมาวิเคราะห์ ในตัวในที่มันขาดเราก็เอาไปเสริม ตัวที่มีแล้วเราก็ให้น้อยลง ตรงนี้มัน
ทำเองที่บ้านเลย
ก็ทำเองครับก็คือกระจายได้เพื่อที่บ้านเป็นกลุ่ม มีกลุ่ม เพราะเป็นศูนย์ข้าวชุมชน แล้วก็มีกลุ่มเกษตรกรเราก็ไปใช้กัน
ชีวิตดีขึ้นมากไหมกับการที่เอาความรู้พวกนี้มาใช้
ก็ชีวิตก็ดีเพราะว่าเราได้ คือต้นทุนต่ำ ก็ได้เงินเพิ่มขึ้นข้อที่ดี
ตังเหลือ
ตังเหลือใช่ <laughs> ครับก็ส่วนใหญ่ที่เราไปถ่ายทอดเขาก็ไปใช้กัน เพราะว่าที่ผมไปถ่ายทอดก็คือถ่ายทอดกับคนที่เขาสนใจ คือเน้นคนที่สนใจได้ประโยชน์มากเพราะว่าเกษตรกรได้รู้เรื่องดินอย่างการปลูกพืชเนี่ยเราต้องวิเคราะห์ดินก่อน ก็ได้ประโยชน์ก็คือเกษตรกรก็ได้ลดต้นทุน คือจะจะปลูกพืชชนิดไหนว่าในดินมีธาตุอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้ประชากรไอ้เกษตรกรสนใจมากขึ้น ที่มามาพูดมาคุยมาถามกับเรามากขึ้น ต่างกับอดีต อดีตบางทีเขาก็ไม่สนใจ ปัจจุบันนี้เขาเริ่มมาสนใจ เพราะว่าสิ่งที่เราบอกเขาไปนะเขาเกิดประโยชน์
สำหรับเรื่องดินนะครับสำหรับเกษตรกรบ้านเราเนี่ย เรื่องดินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดอยู่แล้วนะครับในการทำการเกษตรนะครับเพราะว่าเป็นพื้นฐาน แรกๆนะครับที่มีความสำคัญมากนะครับกับอาชีพเกษตรกรนะครับเพราะว่าการปลูกพืชต่างๆเนี่ยจะดีหรือไม่ดีผลผลิตจะได้ดีหรือไม่ดีเนี่ยก็ต้องอาศัยดินเป็นตัวอันดับแรกนะครับแล้วมีโครงการแบบนี้เกิดขึ้นมาเนี่ยก็จะสามารถ ช่วยเหลือแล้วก็ให้ความรู้กับพี่น้องเกษตรกรได้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นนะครับในความคิดของผมนะครับใน ความรู้เรื่องดินนะครับของชาวนาไทยในอดีตเนี่ยผมคิดว่ายังมีน้อยอยู่นะครับอาจจะไม่มีความรู้ในทางวิชาการนะครับแต่วิธีการปฏิบัติเนี่ย ก็ค่อนข้างดีนะครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยมีพวกสารเคมีหรือว่าปุ๋ยเคมีเนี่ยน้อยมากนะครับก็คือมีการใช้พวกนี้น้อยนะครับก็คือเป็นการทำลายดินเนี่ยน้อยอยู่แล้วนะครับก็ทำให้ดินเนี่ยดีไปโดยธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะครับถ้าเราเอาความรู้มาให้เขานะครับก็ทำให้มีประโยชน์แน่นอนนะครับเพราะว่าจะสามารถลดต้นทุนได้แน่นอนนะครับหนึ่งก็คือการลดการใช้สารเคมีปุ๋ยเคมีลงนะครับแล้วก็ใช้พวกสารชีวภาพมาช่วย นะครับเท่าที่จำเป็นนะครับ ทำให้ คนเชื่อหรือว่าความรู้พวกนี้ขยายออกไปในวงกว้างนะครับผมคิดว่าต้องมีเกษตรเกษตรกรต้นแบบที่ทำให้เห็นสามารถที่จะเพิ่ม รายได้ได้นะครับให้มีเกิดขึ้นเยอะๆนะครับทุกหมู่บ้านหรือว่าทุกหลายๆคนนะ น่าจะทำให้ขยายไปได้ไกลแล้วก็เร็วขึ้นนะครับ
ก็เป็นประโยชน์นะครับกับพี่น้องเกษตรกรนะครับในเรื่องของหนึ่งนะครับในเรื่องของเกษตรกรในพื้นที่นะครับที่เข้ามาได้เรียนรู้กับ วิทยากรทั้งห้าคนนะครับแล้วก็เกษตรกรอีกชุดหนึ่งนะครับที่ดูรายการนะครับก็จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับซึ่งแต่ละกลุ่มเขาก็จะมีเทคนิคและวิธีการในการถ่ายทอดและก็ประสบการณ์ของเขานะครับที่เกิดประโยชน์ จริงๆนะครับที่เขาใช้จริงๆในในในวงในการเกษตรของเขานะครับ ในพื้นที่ของตำบลดอนเจดีย์ครับมีเกษตรกรนำไปใช้มาเรียนรู้ที่กลุ่มนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเกษตรกรต่างถิ่นหรือเกษตรกรที่ได้ดูรายการก็จะเข้ามาศึกษาและมาเรียนรู้ในจุดของเกษตรกรแบบของพี่กำพลหรือว่าของวิทยากรรายท่านอื่นๆนะครับซึ่งตอนนี้ก็จะเกิดการขยายผลในการส่งเสริมครับ โครงการตัวนี้ดีครับเป็นการช่วยทางภาครัฐในการส่งเสริมพี่น้องเกษตรกรอีกทางหนึ่งนะครับซึ่งปัจจุบันเนี้ยเกษตรกรสามารถมองเห็นภาพนะครับเมื่อก่อนอาจจะเห็นแต่ว่า จากคนนั้นคนนี้ยังไงนะครับในหนังสือแต่ปัจจุบันเห็นภาพเห็นการดำเนินงานที่เป็นการเคลื่อนไหวได้นะครับ
จะเห็นได้ว่าความรู้ที่ได้นั้นมีประโยชน์กับพวกเขามากๆเลยนะครับ จะเห็นได้จากชีวิตสภาพความเป็นอยู่ของเขาที่ดีขึ้นกันทุกคน และก็พร้อมที่จะนำความรู้ที่ได้นั้นไปบอกต่อกับชาวนาท่านอื่นอีก และปีนี้ครับเราจะก้าวเข้าสู่ภารกิจชาวนารักเมล็ดพันธุ์ เราก็จะหาเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับการเลือกเมล็ดพันธุ์ที่ดี การนำมาซึ่งเมล็ดพันธุ์ที่ดีมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนครับ คุณผู้ชมก็ห้ามพลาดนะครับ